เรื่องของกรรมมันละเอียดอ่อนนะบางทีมันก็สาธยายไม่ได้แต่ว่า ถ้าหนูไม่เคยทำใครไว้จะไม่มีคนนั้น ถ้าหนูรู้สึกเกลียดใครนั่นคือการกระทำของหนู ถ้าหนูรู้สึกคับแค้นเนี่ยคับแค้นใจ หนูก็เคยทำแบบนี้เหมือนกัน มันจะเป็นกระจกส่องกันเลยถ้า แม่มีสมบัติ แล้วแม่ บอกกับลูกแม่ว่าถ้าแม่ตายไป ถ้าหนูมีลูก ให้หนูรับสมบัติแม่นะ แล้วแม่ก็ตายไป แล้วแม่ก็มาเกิดเป็นลูกหนูเพื่อรับสมบัติแม่นี่แหละ หนูเข้าใจไหมเขาไม่ให้คนอื่นมารับหรอก ถ้าแม่กู้เงินหนู แกกู้เงินหนูมา แล้วแม่ไม่ได้ใช้หนี้หนู แล้วแม่ตายไป แม่ก็ต้องเกิดมาเป็นลูกหนี้หนูนี่แหละต้องมาใช้หนี้ทำมาหากินใช้แต่หนูนี่แหละแล้วหนูก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ถูกตัวที่สุดทำได้เท่าไหร่ก็ต้องคืนให้หนูหมดอย่างเงี้ย ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องให้หนูหมดเพราะเคยยืมมาแล้วไม่คืน ไม่ผิดตัว ให้อภัยนะคะ ให้อภัยแล้วใจจะเบามาก
ค่ะแล้วเมื่ออดีตชาติเขาเป็นอะไรกับหนูแม่
สามีเขาเป็นเมียโยมไง
อ๋อเป็นเมีย ฉันเป็นผัวเขา
ใช่ โยมเป็นผัวเขา แล้วนี้กลับกันให้โยมเป็นเมียมั่ง
อ๋อ
แล้วเขาทำการกระทำที่เหมือนที่โยมทำกับเขาบ้าง
อ๋อ
ทำกับ
ทำกับ
เคลียร์ไหม
ค่ะ แล้ว ก็จะหมดกรรมได้หรือยังคะ
หนูว่าพี่เขาหมดกรรมได้ยัง สาธุ